Say hi ครับผม สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ Spaze Boy จะพาทุกท่านมาพบกับประวัติของฮายาชิดะเมกุมิ หรือที่เราเรียกกันว่ารินดาแมนนะครับ เรื่องนี้ถูกเล่าโดยคุณคัตสึรางิเคนจิโร่รุ่นพี่คนสนิทของรินดาแมนนะครับ ซึ่งรุ่นพี่คนนี้เรียนจบจากซูซูรันมาแล้วถึงสองปีนะครับ มาครับเข้าเรื่องกันเลย ย้อนกลับไปในสมัยที่รินดาแมนยังเป็นเด็กนะครับ พ่อของรินดาแมนได้ป่วยและเสียชีวิตลง และหลังจากนั้นแม่ของเขาก็ได้แต่งงานใหม่กับผู้ชายที่มีลูกติดมาด้วยเช่นกัน ลูกติดอยู่มัธยมต้นแล้วนะครับ ส่วนรินดาแมนยังประถมอยู่ และหลังจากนั้นไม่นานแม่ของเมกุมิ อ่า เดี๋ยวผมขอเรียกรินดาแมนว่าเมกุมิแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นไม่นานแม่ของเมกุมิก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โอ้ย เมกุมิจึงต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงและพี่ชาย พ่อเลี้ยงดูแลเมกุมิเป็นอย่างดีนะครับ และในเวลาเดียวกันพี่ชายจึงเกิดความอิจฉา เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยดูแลเมกุมิและรักเมกุมิมากกว่าเขา จนป่วยเป็นโรคประสาทครับผม ในวันหนึ่งพ่อเลี้ยงและพี่ชายได้มีปากเสียงกันด้วยเรื่องเล็กน้อยนะฮะ แต่พี่ชายได้ทำการแทงพ่อด้วยมีด และในเวลาเดียวกันเมกุมิก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เห็นเหตุการณ์เข้าครับ เขาจึงเข้าไปห้าม แต่พลาดท่าครับ มีดดันไปปักอก โอ้โห มีดได้ปักเข้าไปที่อกของพี่ชาย หลังจากนั้นไม่นานพี่ชายก็ได้เสียชีวิตลง และพ่อเลี้ยงอยู่ได้อีกสองวันก็เสียชีวิตลง ทั้งหมดเป็นเพียงอุบัติเหตุไม่ใช่ความผิดของเมกุมิ แต่เมกุมิก็ยังโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองมาจนถึงปัจจุบัน ข่าวลือเลวร้ายก็นำทับถมเมกุมิมากเข้า จึงทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงหรืออยู่กับใครนะครับ ต่อมาเมกุมิก็ได้ย้ายไปอยู่กับตา แล้วย้ายมาอยู่แถวนี้ตอนเรียนมสอง จากนั้นก็โดดเดี่ยวเรื่อยมาครับ ผมรวบรวมมาได้เท่านี้นะครับ เพราะมันก็มีแค่นี้แหละนะครับในมังงะเนี่ย ซึ่งต้องบอกเลยว่าอ่านกี่ทีกี่ทีก็รู้สึกหดหู่ครับ ผมเข้าใจเขานะในหลายๆเรื่อง โอ้ แม่งสุดจริงว่ะคนนี้ มาครับมาเข้าสู่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของลินดาแมนนะครับ ลินดาแมนเนี่ยเคยถูกเชิญเข้าสู่เข้ากลุ่มบุโซเซนเซนนะครับ หรือที่ภาคไทยเรียกว่าแนวรบหุ้มเกราะครับ กลุ่มถ้าใครดูเรียกเขาว่าอีกาหนึ่งก็จะได้เจอกับแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์ครับ ที่มีบันโดเข้ามาช่วยเกนจิแก๊งนั้นแหละครับ และสามสิงห์เนี่ยเคยปะทะกับลินดาแมนนะครับ แต่อยู่ได้ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำอุสามสิงห์นี่แม่งก็ก็เก่งอยู่นะ แต่มีชายเพียงคนเดียวนะครับ ที่สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ สามารถสูสีนะครับ สูสีฝีมือสูสี และเสมอกับลินดาแมนได้หนึ่งแมตช์นั่นก็คือโบยะฮารุมิจินะครับ
これがとどめのパンチだ。なかなか骨のあるやつだったぜ。
เออใช่ฮะ เกือบลืม ว่ารินดาแมนเนี่ย เป็นเพื่อนกับบิโตะนะครับ บิโตะคนที่ถูกแทงตายนะ ที่ถูกซูซูรันแทงตายนะครับ เขาสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ นั่นแหละ ที่จะบอกก็มีเท่านี้แหละครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะฮะ อาจจะมีเสียงรถเสียงนกเข้ามาบ้างนะฮะ ธรรม <laughs> ธรรมชาติมักจะทำงานในเวลาที่ผมอัดเสียงครับผมนะ ก็อย่างผมตั้งใจอัดเทคเดียวนะฮะ ผมชอบ ผมอยากได้ความเรียลนะฮะ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ Subscribe ผมน้อยมากเลยช่วยหน่อยดิ และในอนาคตเนี่ยผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้ได้มากขึ้นนะครับ หรืออยากให้ผมนำเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับอีกานี่ก็เสนอมาได้บอกมาได้นะครับ ผมจะหาข้อมูลและรวบรวมข้อมูลมาทำให้นะครับ ขอบคุณและขอบใจนะครับที่รับชมจนจบ คอมเมนต์ได้นะ